สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับมาพบกับผม SuperLucky ในเกม Demon Legend อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมา บอกรายละเอียดนะเกี่ยวกับการอัปเดต patch ในสัปดาห์ที่ 28 นะซึ่งจะมีการอัปเดตในวันพรุ่งนี้นะตอนบ่าย 2 โมงตรงนะครับแล้วก็จะเปิดเซิร์ฟประมาณ 4 โมงหรือ 5 โมงนะครับก็มีรายการอัปเดตอะไรบ้างอย่างไรนะมาดูกันเลยนะครับ สัปดาห์นี้นะเป็นสัปดาห์ที่ 28 นะครับซึ่งจะมีรายการอัปเดตหนึ่งก็คือนะเป็นรายการใหม่นะถ้าเพื่อนๆเล่นจนมาถึงระบบ rune นะก็ระบบนี้เนี่ยจะเป็นระบบที่ทำให้ตัวละครของเพื่อนทุกคนเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นมากๆเลยนะครับเพื่อนจะเห็นในส่วนของคานาโอะใช่ไหมครับที่ตีหลักพันล้านนะพันล้านเนี่ยฮะได้มาจากในส่วนของเลือดมุซันนั่นเองนะก็จะมีในส่วนของเนี่ย feature ใหม่นะในส่วนนี้นะครับก็คือDemon Slayer นะใน Mark เนี่ยคือเหมือนกันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ ผมคิดว่านะเป็น feature ในส่วนของเลือดของมุซันนั่นแหละแล้วคือมันจะ หาได้จากในส่วนของกิลนะเหมือนกับ ในส่วนของกิลใช่ไหมครับมันจะมี ด่านเพิ่มขึ้นมานะในด่านกิลนะแต่ผมอะในส่วนของเวียดนามเนี่ยมันจะมีด่านขึ้นมานะผมไม่แน่ใจว่า หลังอัปเดต patch เนี่ยนะครับจะมีในส่วนตรงนี้ให้กับการตีกิลช่วยกันตีบอสหรือเปล่านะเพิ่มขึ้นมานะเป็นส่วนที่น่าสนใจมากๆนะแล้วก็มีส่วนของเนี่ยเป็น Demon นะ Demon บบัตนะบอลบัตคอลเลกนะฮะก็คืออาจจะเป็นในส่วนของกิจกรรมนะกิจกรรมที่จะหาเลือดของมูซันนี้นะครับแล้วก็ New Pass ใหม่นะ New Pass ใหม่ก็คือเป็นเลือดของมูซันนั่นเองนะเลือดปีศาจนะครับ พูดง่ายๆคือเลือดของมูซันนะก็ผมคิดว่านะก็คือจากที่เห็นนะในส่วนของตรงนี้นะ ในส่วนของผ่านเนี่ยมีเยอะมากเลยนะ จนจะเป็น10เลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 1นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะถ้าหากเลือดมูซันมานะก็10พอดีนะผมคิดว่านะมันอาจจะแถมนะอาจจะราคาประมาณ30เนาะแต่มันก็อาจจะแถมในส่วนของกล่องนะกล่องเลือกตัวละครนะที่ในส่วนของทันจิโร่เนี่ยนะก็คือเหมือนปาร์ตี้ทันจิโร่เนี่ยก็คือเนี่ยแต่อาจจะแถมกล่องนี้มานะก็โอเคนะถ้าในราคา30ทับทิมนั่นเองนะผมไม่แน่ใจผมคิดว่าประมาณนี้นะในส่วนของการ ในส่วนของผ่านนะหรือว่า pass นั่นเองนะฮะก็เหมือนเดิมนะในส่วนของ weekly นะเหมือนกับสัปดาห์นะเหมือนกับกิจกรรมในสัปดาห์แต่ละสัปดาห์นะก็จะมีในส่วนของ7วัน login นะก็อย่างที่ผมเคยพูดนะในส่วนของถ้ามีตัวละครใหม่เนี่ยตัวละครใหม่ๆนะเริ่มต้นจากอากาศเนี่ยมันจะไปอยู่ login วันที่ 7 นะเพื่อนๆไม่สามารถที่จะพลาดได้สักวันเลยนะครับแล้วก็มาในส่วนของ Weekly Card เนี่ยนะก็จะเป็นในส่วนของถ้ามีกิจกรรมสะสมในส่วนของ คัมภีร์แดงนะก็จะมีในส่วนของ ซื้อ10ทับทิมเนี่ยก็จะได้ประมาณ35 34ไอ้5 35 45ใบนะก็คือไปซื้อเพิ่มมานะในส่วนของweekly card นะแล้วก็มีในส่วนของ direct นะเหมือนกับเหมือนเขาเรียกว่านะเหมือนกับสินค้านะลดราคานะครับ อาจจะเป็น daily deal อะไรเงี้ยก็คือมันจะลดราคาในส่วนของ ของนะอย่างเช่นนะที่ผม ซื้อประจำนะก็คือในส่วนของตั๋วฟ้านะตั๋วฟ้าเนี่ยผมบอกได้เลยนะคุ้มๆนะมันจะมาในประมาณสักวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นี่นะก็คือไปจับซื้อจับจองได้เลยนะก็คือคุ้มๆเลยนะที่จะเพื่อนๆสามารถซื้อตั๋วฟ้ามาเปิดตัวละครใหม่ได้เลยนะครับ แล้วก็นะในส่วนอันที่สองอันต่อมาถัดตำรับถัดมานะก็จะเป็นเหมือนกับสะสมการใช้จ่ายนะก็คืออาจถึง 1,000 ทับ 1,000 ทับทิมนั่นเองนะโอ้โหเยอะมาก 1,000 ทับทิมผมตีไปประมาณสัก 30,000 นะ 35,000 นะ 35,000 นะประมาณนี้นะถ้าหากเพื่อนๆต้องการที่จะได้ในส่วนของของแถมนะแล้วใช้จ่ายแล้วได้ของแถมด้วยนะก็โอเคนะเพื่อนๆมีกำลัง สนับสนุนเกมนะก็ถือว่าเขาเรียกอะไรอ่ะก็คุ้มอยู่นะก็คุ้มอยู่นะถ้าหากว่ามีในส่วนของ Artifact นะแต่ถ้าไม่มีนะก็ไม่คุ้มนะก็ควรที่จะรอในส่วนของ Artifact นะในส่วนของการใช้จ่ายสะสม 1,000 ทับทิมนั่นเองนะครับแล้วก็เหมือนกับเรื่องของเนี่ยในส่วนของ เหมือนกับแฟชั่นนะเหมือนแฟชั่นเหมือนกับขายแฟชั่นก็คือในราคา100 150อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เหมือนกับสกรีนนะ spin นะเหมือนกับสุ่มนะเหมือนสุ่มเหมือนกับเล่นเหมือนกับ spin นะ เหมือนกับสุ่มเหมือนกับแฟชั่นเลยนะในส่วนนี้นะก็เหมือนเดิมนะก็สุ่มไปนะแต่ว่าโหผมคิดว่านะต้องมีดวงในระดับหนึ่งนะเพราะว่าถ้าหากว่าการันตีเนี่ยนะก็ใช้ทั้งหมดเยอะมากๆนะหลัก300นะก็คือแบบโอ้ ดองกันประมาณ5เดือนได้มั้งเนี่ยนะผมว่านะ 3-4-5 เดือนเนี่ยกว่าจะได้มานะในส่วนของการันตี แฟชั่นนะครับแล้วก็เหมือนกับ summon นะในส่วนของ ตัวปกตินะในตัวแดงนะก็คือเหมือนกับตัวที่ ผ่านมานะเหมือนกับมีตัวใหม่มานะมีตัวใหม่มาปุ๊บพอตัวใหม่จบกิจกรรมไปนะก็จะมีในส่วนของตัวแดงประมาณ2ตัวนะถ้าตัวใหม่ๆนะก็จะเปิดได้2ตัวนะและที่ถัดไปเนี่ยนะจะสามารถ สุ่มได้ไม่จำกัดนะแต่ว่า เงินในกระเป๋าก็มีจำกัดใช่ไหมก็ต้องบริหารกันดีๆนะในการซื้อทับทิมนะเพื่อจะมาซื้อตั๋วแดงหรือว่าเอาเพชรใช้ซื้อตั๋วแดงเนี่ยต้องบริหารดีๆนะเพราะว่า กิจกรรมต่างๆเนี่ยมีเข้ามาเพิ่มขึ้นเยอะแยะไปหมดเลยนะแล้วตอนนี้ก็จะมีในส่วนของกิจกรรมเลือดมุซันอีกนะเพื่อที่เพิ่มตัวละครของเพื่อนได้โหดขึ้นนะก็ เยอะแยะไปหมดนะกิจกรรมมันเพิ่มขึ้นเยอะเยอะมากๆเลยนะก็บริหารจัดการในส่วนของทับทิมแล้วก็เพชรดีๆแล้วกันนะ แล้ว Battlefield นะก็คือในส่วนของ เหมือนกับ เขาเรียกอะไรเหมือนกับกิจกรรมในส่วนของ อันนี้ผมมองว่ามันกิจกรรมอะไรนะ แล้วต้องอ๋อสนามรบนะก็คืออย่างเช่นแบบว่า เหมือนกับไปตี PVP แล้วตามรอบนะแล้วก็ตี PVP Grand นะก็คือเหมือนกับตีตามรอบเลยนะก็คือ อย่างของผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะเดี๋ยวผมดูก่อนนะมันก็จะเป็นในส่วนของเหมือนเดิมนะ สวัสดิการใช่ไหมก็คือเนี่ยมันก็เป็นส่วนของสังหารปีศาจแล้วก็เหมือนกับ PVP ครับก็คือเหมือนกับตี PVP ตามรอบนะก็คือเป็นแต้มนะตีให้ได้แต้มตามคะแนนที่ต้องการนะมันจะมี PVP แล้วก็มีส่วน PVP แกนนะอยู่ในส่วนนี้นะส่วนของรางวัลนี่นะของผมอยู่ในส่วนของ เสริมฮีโร่แล้วก็หมุนโชคดีอยู่นะครับก็ เพื่อนๆคนไหนที่จำได้นะก็จะเป็นเหมือนกับไป ตีนะตีพวก PVP นะแล้วก็ได้แต้มมาแล้วก็มาแลกของอะไรพวกนี้นะครับก็ ประมาณนี้นะครับในส่วนของ Battlefield นะแล้วก็ในส่วนของอันนี้นะถัดมานี่คือเป็นเขาวงกตนะก็คือเหมือนกับใช้กุญแจนะประมาณ1,300 กว่าเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดช่องนะเปิดประตูเปิดอะไรสักอย่างเนี่ยให้ถึงชั้นที่6ใช่ไหมครับเปิดทุกชั้นเปิดทุกช่องนะให้จนครบ6ชั้นเนี่ยนะก็ใช้ประมาณ 1,300 กว่านะที่จะเปิดหมดนะสำหรับผมมองว่านะก็ไม่ควรดองแล้วก็คือใช้ไปเถอะนะ ก็เปิดเฉพาะ5กับ6เนี่ยด่าน5 6ให้ได้นะก็ขึ้นไปไวๆนะเพราะว่าผมมองว่านะในส่วนของรางวัลนะรางวัลที่เป็นสะสมแต้มนะในสะสมแต้มชั้นเปิดให้หมดเนี่ยผมมองว่านะก็คือเปิดชั้น5ชั้น6อะคุ้มกว่านะครับ แล้วก็ Special Summon นะก็คือในส่วนของคนที่ เซิร์ฟต่างๆนะที่วนมาในส่วนของตัวใช้ตั๋วฟ้านะก็คือเหมือนกับปั่นคะแนนกันเนี่ยคือ ในส่วนของ Special Summon เอ้ย Summon นะ Summon นะในส่วนนี้นะก็ ใช้ตั๋วฟ้านะในการเปิดนะแล้วก็ปั่นคะแนนกันนะเพื่อเอาของรางวัลนะครับไม่แล้วนะในส่วนตรงนี้นะคือตีนะตีบอสลุยนะผมไม่แน่ใจว่าบอส ต่อจากนี้เนี่ยจะเป็นบอสลุยหรือเปล่าหรือเป็นบอสอื่นๆอีกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ว่า บอสลุยเนี่ยผมมองว่านะมันอาจจะมีพวก artifact ดีๆมานะแต่ว่า2ครั้งแล้วนะที่มันเป็น artifact ต้มหูนะต้มหูนะผมไม่แน่ใจว่าครั้งนี้เนี่ยจะเปลี่ยนไปหรือยังนะก็มาร่วมลุ้นกันนะในวันพรุ่งนี้นะตอน23 5 ทุ่ม5 ทุ่มประเทศไทยนะทุ่มประเทศไทยเนี่ยก็มาดูกันว่าของรางวัลในส่วนของการตีบอสนะ ฮะเป็นยังไงนะครับว่าของรางวัลจะเปลี่ยนหรือเปล่านะฮะต่อมานะเป็นคณิตนะเป็นวิชาคณิตของเรานั่นเองนะก็คือ ทำยังไงให้ได้20นะก็คือบวกลบคูณหารทำไงให้ได้20เหมือนเดิมนะก็ผมเน้นนะในส่วนตรงนี้นะก็คือแลกในส่วนของผมผงขาวนะผงขาวให้ได้ 20,000นะเพราะว่าผงขาวเนี่ยมันสามารถใช้ในส่วนของการ อัปเกรดเครื่องรางนะแล้วก็หรือว่าเปลี่ยน เขาเรียกไงนะ เปลี่ยนออฟนะ เครื่องรางหรือแม้กระทั่งในการทำรูนนะ ก็คือเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะ ในส่วนของ ผงขาวนะฮะก็คือผงขาว ผมเน้นในส่วนของผงขาวนั่นเองนะ แล้วก็มาอีกแล้วนะ ในส่วนของการถูพื้นนะ ถูพื้นนะก็ นะ ก็ไปเล่น ถูพื้นกันได้เลยนะ ก็คือในส่วนนี้ผม ทำใน playlist ให้แล้วนะครับ ถ้าหากไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยก็สามารถดูแล้วก็เล่นไปได้เลยนะ ก็จะมี ในส่วนของ เพชรนะ แล้วก็ในส่วนของคัมภีร์แดงนะผมจะไม่ผิดนะแล้วก็จะมีส่วนของตรานะ ไม่รู้ว่า เหมือนกับมันมีปรับเปลี่ยนของรางวัลหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะสุดท้ายก็คือเหมือนกับ ของรางวัลประจำสัปดาห์นะ ก็คือเราก็เลือก 3 ช่องนะ ก็คือวันเสาร์เนี่ยก็เลือกไปก็3ช่องอะไรที่เพื่อนเพื่อนเพื่อนขาดเนี่ยนะ ก็ไปเลือกเอานะ แต่ว่าวันจันทร์เนี่ยอย่าลืมไปรับนะ ถ้าหากไม่กดรับเนี่ย เราจะไม่ได้ของรางวัลตรงนี้เลยนะครับ ก็โอเคครับ ก็จบนะในส่วนของการ อธิบายนะในส่วนของ patch ที่จะ กำลังที่จะมาในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าหากว่าในส่วนของเลือดมุซันมาเนี่ย เดี๋ยวผมจะ มารีวิวอีกทีนะครับว่าหาแบบไหนนะครับ แล้วก็ทำยังไงนะถึงที่จะสามารถทำเลือดมุซันให้มาอัพตัวละครได้นะครับ ก็ เดี๋ยวมาชมกันนะครับสำหรับ EP นี้นะก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ